เครื่องนึ่งไฟฟ้า Clarte' ค่ะ ตัวนี้นะคะ กินไฟเพียง หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แล้วก็ขนาดของเขาแบบนี้นะคะ ความจุประมาณ แปดจุดห้า ลิตรค่ะนะคะ สายไฟเราให้ไปยาวๆประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้มี สาม ชั้นนะคะ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามช่องนะ สายคลีนนะคะ สายคลีนเลยนะ แล้วก็สายที่ชอบกินบรรดาผักนะ แล้วก็ไม่อยากกินผักสด เพราะว่ากลัวท้องอืดใช่ไหมคะ เราใช้วิธีนี้เลยนะคะสำหรับการนึ่งค่ะ นึ่งไฟฟ้าตัวนี้กินไฟน้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองเลยนะคะ เราจะใช้ หนึ่ง ชั้น สอง ชั้นได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องจำกัดว่าเอ๊ะต้องใช้เต็มเต็มสามชั้นนะคะ เราสามารถแบ่งการใช้ได้นะคะ แบบนี้ได้เลยนะนะ อันนี้คือเตี้ยสุดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือเราอยากจะเติมนะคะ ก็เติมได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมค่ะแผ่นตัวนี้เราให้ไปสามแผ่นนะคะสำคัญเลยคือมีร่องตรงนี้ค่ะสำหรับวางไข่นะคะ จะนึ่งไข่หรือจะทำอะไรก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าเรามาดูวิธีการใช้งานเลยนะคะนะถอดออกมานะคะ แต่ละชั้นนะคะเป็นแบบนี้นะนะส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่พ่นไอน้ำออกมา แล้วตรงนี้เป็นฮีตเตอร์นะคะ เราวางลงไปนะคะ ช่องที่จะดูระดับน้ำตรงนี้ ส่วนการตั้งเวลานะคะ ตั้งได้ หกสิบ นาทีนะคะ เราดูเลยค่ะ เราจะเติมน้ำไปนะคะ เติมน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะนึ่งผักใช่ไหม เติมน้ำก่อนเลยนะคะ แล้วก็เราก็เอาชั้นตัวสีดำวางลงไปนะคะ วันนี้สายคลีนต้องชอบเลยนะคะ นึ่งผักเอาไว้นะคะสำหรับที่เราจะรับประทานกับพวกน้ำพริกหรือว่าพวกเนื้อสัตว์ได้หมดเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะ ตอนนี้พี่น้อยไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ขออภัยนะจ๊ะนะ เราก็เอาของแข็งๆไว้ก่อนนะคะ วางข้างล่างนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะ ถ้าชอบแครอทด้วยนะ เราก็เอาแครอทวางลงไปด้วยค่ะนะคะนะเรานึ่งนะแครอทเนี่ยเวลานึ่งใหม่ๆนะหวานหวานเลยนะคะลูกค้าอย่าลืมนะ นึ่งเสร็จนะคะ ต้องไปใช้เกี่ยวกับน็อกน้ำเย็นนะ ตัวนี้จะทำให้ผักสดตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือสีจะสวยอยู่นะคะ ถัดไปนะคะเราก็เอาผักที่แข็งถัดไปวางนะคะ วางเลยนะจ๊ะ แบบนี้นะ แล้วก็เอาตัวของ ชั้นเขาวางอย่างนี้นะคะ อ่านี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็วางผักได้เช่นเดียวกันนะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ผักกาดขาวนะคะ เราก็ดูเท่าที่เราชอบนะ ประมาณนี้ก็โอเคนะ วางได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตั้งเวลาเลยนะคะ ผักนะจริงๆเขามีจำนวนนะคะจำนวนของเวลาบอกอยู่ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องเอาตัวของ เอ่อไม่ต้องเอาตัวของเอ่อเวลาตามนั้นก็ได้อยู่ที่เราใช้ที่เราเหมาะสมนะคะ บิดตรงนี้ไปเลยค่ะนะคะ ประมาณนะคะ สิบห้า นาทีนะคะสำหรับผักพวกนี้นะนะเราจะเห็นนะคะว่าตรงนี้ค่ะจะมีแสงขึ้นนะคะ แล้วก็บอกมินิมัมของน้ำนะคะ และเราต้องการใช้กี่นาทีก็หมุนตามนี้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาทำงานนะคะ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูต่อนะคะว่าผักที่นึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อยู่ในตะกร้าค่ะ อยู่ในตะกร้านะคะ อย่าลืมนะคะ ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้ได้ราคาต่ำกว่าพันนะคุณลูกค้าดูนะ อันนี้นะคะ เนี่ยสุดเขาติ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดดูเลยนะคะโอ้ยผักสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เราก็เปิดฝาดูเลยนะ อันนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะคะอ่าส่วนนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมสุกพอดีพอดีเลยค่ะ แล้วก็สวยงามนะคะนะอันนี้เนี่ยพี่น้อยย่อนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีหลายตัวนะ เราจะได้อยู่ในคลิปเดียวกันที่จะได้ดูได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จะตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ เราจะขายในราคาที่ต่ำกว่าพันค่ะ ไปดูเลยนะคะ อาจจะ แปดร้อย นะคะ แปดร้อย นะคะ แปดเก้าเก้า นะคะ ถ้าเราเคยเห็น แปดเก้าเก้า นะคะ ซื้อได้เลยค่ะ เป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษค่ะ กดติดตามช่องจะได้ราคานี้ไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ นึ่งผักรับประทานได้ประจำเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ